สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel mew nif นะคะ ก็คลิปนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนั่นเองเนาะเป็นกาชา Fluffy Fluffy Workshop อันนี้เลยนั่นเองนะคะ คือมันเป็นแบบเออน้องหมาอะไรประมาณนี้เนาะก็คือกาชาเนี้ยมันมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้สุ่มสักทีหนึ่งเนื่องจากแบบ อืมก็คือกะว่าจะทำคลิปแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีหนึ่งเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มาทำช้าเนาะเราก็อยากได้อันนี้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบเออมันขยับได้เนาะถ้าได้ออร่าสองอันเราก็จะมาอัปเกรดกันนะทุกคน ออร่าก็น่ารักอยู่นะ แล้วก็มีเป็นทรงผม มีชุด แบบนี้เลย อุ้ยทรงผมอันนี้น่ารักนะคะ แล้วก็มีหูเนาะ ที่อยากได้ก็อยากได้ทรงผมแล้วก็อยากได้หมาเกาะอันนี้นะ ประมาณนี้เนาะทุกคน interior ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะคะ โอเคเราจะมาสุ่มแบบหกร้อยเพชรกันก่อนนะคะ ฮึบ ชึบ นี่เนาะก็ได้เป็นของตกแต่งนะคะ โอเคต่อไปแบบสิบครั้ง คือกำลังคิดอยู่ว่าแบบจะสุ่มยี่สิบครั้งหรือว่าสุ่มแค่สิบครั้งดี เพราะว่าของมันแบบ อืม ไม่สุ่มแล้วดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็คือออร่ามันไม่ออกเลยนะ ถ้ารอลุ้นอีกอันนึงอ่ะ มันก็ไม่น่าจะได้นะคะ ก็ปล่อยมันไปแล้วกันเนาะ นี่นะคะก็คือทรงผมแบบน่ารักมาก แล้วก็มีหูน้องหมา มีกระเป๋า นี่ได้อันนี้มาด้วยนะคะ ที่เราบอกว่าอยากได้ตอนแรกเนาะ แล้วก็ทรงผมก็ได้มาครบแหละเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ น่ารักเนาะใช้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้แหละนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากแอดอวตารนะคะ รหัสตามนี้เลยเนาะ ให้รับแอดก็อย่าลืมเมนเกตนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย